สวัสดีค่ะ คุณตาสวัยค่
สวัสดีคร
สวัสดี
ับ
ะ
ค่ะคุณตาไสว
สวัสดีค่ะคุณตาสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาสวัยเนาะค่ะคุณว่าคุณฝันเนาะ เรื่องราวความฝันของคุณตาคุณจะให้แนวทางแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ
เออ
กับความฝันของคุณตาสวัยค่ะ
ฝัน
ฝันว่าจังได
มือนั่น ฝัน ได้เลาะ ไปน้ำหองน้อยๆไปเห็นเต่าสามตัว
ค่ะ
เต่าน่ะมันไต่กลนกันไฟ เขากันหมดละเต่าน่ะ เต่าสามตัว
อืมค่ะ
โอ้ตัว มันก็เห็นเฮามันก็ดีบุบบับบุบบับโอ้บ่เอามันดอกว่าเต่า
เป็นเต่าน้อยบ่ค่ะ
เออ เป็นไงเกิดเนี่ยว่า
ค่ะ
ค่ะ
มันจะถึงไปพักเทิงบ่ตัว บัดเลี้ยวไปพักเทิงก็ไปเห็นกบบาดนี่ กบสองโตกบสองโตนั่น
ค่ะ
ตัวหนึ่งนั่นก้นมันบาด
อืม
กบนั่น
ค่ะ
กบมันอยู่พักเทิงไหนบ่มันอยู่พักเตาไหน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเตานี่สิไปหา มันขึ้นไปหันพอดีตกแต่ลูกกบพอดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
กบตัวกบสองโตมีแต่โตใหญ่ละกบนั่น แต่ว่าก้นมันบาดงูกัดบ่ตัว
อืม
เราสิเอาก็บ่ได้เอามันก็เลี้ยวเบิ่งมันอยู่
ค่ะ
กับกลับลงมาบ้านก็พอดีหูมือบ่ทันได้ประกบบ่ทันได้เอาหยังจักอย่าง
อืมค่ะ ค่ะ
เต่าก็เห็นกบก็เห็น
เออเต่าก็เห็นกบก็เห็น
อันเต่าสิอยู่ภาคล่าง
เออ
กบสิอยู่ภาคเทิง
เออ
แปลว่าเป็นไหลกลางเหล็กบนของตึกแปลเป็นเลข
มันเป็นหอม หอมลงมานะหอมหอมลงมาค่อยๆแน่
ค่ะ
แต่ว่ามาที่แรกมาเห็นโอ้ย มันมาแต่ไสละเต่าจึงนำก้นก็ละ หลาบสาบมาทีละ
อืม
ค่ะ
เพิ่นย่างนำก้นกันบ่
มันก็ไตดุมดุมดุมเออ บานนี่
ค่ะ
ว่าสิเอามันก็ย่านจับมันนะหักบ่หันหักเจ้าของก็บ่เอาน้ำบ่เอาเต่า
ค่ะ
ค่ะ
เบิ่งซื่อๆมันก็ไตน้ำก้นกันดุกดิกดุกดิกดุกดิก
อืม
มันสิขึ้นมาพักเทิงบ่ว่าถิ่มตาไปไปเห็นกบ โอ้กบสองโตวอยู่เทิง นี่ก็โตใหญ่
อืม
บาดนี้ตัวหนึงนะมันก้นมัน บาดแรกจะคือกันกับหยังงูกัดงูหยังมันนะ
เป็นแดงๆเลยบ่ค่ะ
เออเป็น
ก้นแดงจึ่งครึ่ง
โตในก้นมันล่ะ
เป็นวงกลมบ่ค่ะ
เออ
อ๋อ
แต่ว่าจักสิว่าจังไดบาดเนี่ยว่า
กบสองตัว
เออ
ก้นบาทตัวหนึ่ง
ก้นบาดตัวหนึ่งตัวหนึ่งบ่บาดเด้
ค่ะ
แต่ว่าสิเอาหัก
แต่ว่า
มันหลังหล่อจะได้เราก็เลยถอยมาถอยลงมาลุม มาใกล้เตามากก็พอดีหูเบื่อโอ้ย
แต่ว่าตัวใหญ่เบิดทั้งสองบ่ค่ะ
เออใหญ่หมดทั้งสองเลย
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่า จังไดจัง มาเห็นกบใหญ่แท้มันสิขึ้นเต่าสิขึ้นไปหากบนี่บ่แต่ว่า
ค่ะคุณตาสิ
เต่าน่ะเพิ่นก็ไปจังซี่เด้
โอ้เพิ่นก็ฟ้าวแล่นของเพิ่น
<laughs> เพิ่นตื่นเฮาเพิ่นก็ไปจังซี่ติเอ้า
อ๋อ
ค่ะ
นำก้นกันไปซะได้น้อตัวว่าหลายหลายหลาย
คุณตาไปหยังค่ะจังไปขอเต่า
ยังก็ว่าเลาะห้องหน่อยขึ้นมาน่ะออกจากอันว่าสิไปเก็บเห็ดนั่นล่ะบ่มีเห็ด
อ๋อ
เลาะไปไปเห็นหอมบ่กูสิขึ้นไปน้ำหอมแล้ว
อืม
ป่าหกนั่นล่ะว่าเลยขึ้นไป
ค่ะ
ตอนไปเห็นเต่าบาดนี่หัว มีเต่าอยู่ตัวอยู่นี่ตัว
แบบเต่า
ปันอยู่หัว
อืม
แต่เก่าว่าเห็นเต่านี่ฝันเห็นเต่านี่โชคดีเด้อ
บาดนี้ ขึ้น
ค่ะ
เนาะ
ขึ้นไปฮอด
ค่ะ
มันสิขึ้นไปพักเทิงบ่ตัวเลี้ยวไปพักเทิง กบจมอยู่ในน้ำพุ่น
อืม
มันบ่แม่นมัน จะโขกไหนมันมุดอยู่ในน้ำ
อ๋
ค่ะ
กบนั่น
อค่ะ
ตัวหนึงนั่น ก้น บาดและก็คือโอ้ยอิหยังกัดมันบ่อยากเดือตัว
ค่ะ
แต่ว่ามันบ่แม่นมันอยู่เทิงโคกไหนกบตัวนี้กบสองตัว
ค่ะ แปลว่าเพิ่นนี่หมดอยู่ในน้ำ
มุดอยู่ในน้ำเออน้ำใสๆเหลือเห็นเบิดเลยนะ
น้ำก็น้ำใสๆบ่ค่ะ แนมเห็น อ๋อ
เดี๋ยวเห็นหอดก้นกบ
ค่ะ
เออน้ำก็บ่เลยได้เพียงละแข้งนี่
อืมเป็นหมดสองตัวเหี่ยงกันอยู่
เออ แต่ว่าบอนเต่ามันไปนั่น
ค่ะ
พอดีจะท่วมหลังมันแหละนะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ตาให้
กลับลงมาคิดว่าสิ ปะมาเอามันจะบ่ว่า จะได้เด้อจะหูเมื่อบึบขึ้น พอดี คิดว่าบ่ เลขแล้วกันแนวนี้ว่าปันแปลก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะให้คุณตาแปลคุณตาสิแปลว่าจังไดเต่าที่อยู่ล่าง
ๆจังว่า จังว่าที่ละเต่า เต่ามันก็ชัดสีเท่าแล้วล่ะ
ๆค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นว่า
สี่หยังคุณตา
3 4เดือนนี้เดือนเพราะว่าเต่าสามตัว
สามสี่เนาะ
สัตว์สี่เท่า
ค่ะสามสี่
เป็นก็สิเป็นเลขลางมาจับ
เพราะว่าเพิ่นอยู่ข้างล่างเนาะ
ค่ะ
เออมันอยู่ล่างแต่ว่ากบนั่น
อยู่เทิง
จังไดก็เลขบนคักมันอยู่เทิง
อืม
มันอยู่เทิงอันนั้นเต่า
อยู่เทิงเต่าแต่ว่าเพิ่นหัน
มันอยู่พักเทิงพักลุมโอ้พักเทิงบอล
ค่ะ
อันน้ำมันหงเป็นหนองอยู่หน้านะหัน
อืม ค่ะแต่ว่าเพิ่นหมดอยู่นี่น่ะเนาะ
เออเพิ่นเอามุด บ่ไปทางไหนได้เอาหัวจุ่ม อยู่เดียวเบิ่งหัว
อ๋อ
มันย่านงูกัดมันบ่มันมุดน้ำตัวมิดดีหรือมันกดมันจังคือว่ากบตัวนี้บาดเด้ว่า
อืม เป็นกลมๆเลยบ่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ให้คุณตาตีเป็นตัวเลขกบนี่สิตีเป็นตัวใด
โยกบนี่มันก็ เคยเป็นเก่านั่นแหละล่ะกูเถื่อ
เคยเป็นเก้า
ค่ะ แต่ว่าก้
เก้าหยังคุณตา
น1 บาทเนาะ
เออ
แต่ว่าแดงจึงครึ่งเด้
แต่ว่าอยู่ในน้ำน้ำนี่หนึ่งแท้ๆบ่ลุง
จักแหลล่ะน้ำมัน
ลุงว่าน้ำเป็นหยัง
มันก็เป็นหนึ่งแหละว่ามันทำบ่ค่อย
น้ำก็ต้องเป็นหนึ่งเนาะ
หรือลุงบ่มักเอาแต่ลุงว่าเด้
เออเอาแต่กบสิ
กบละติก้นมันแดงๆเด้บาดนี้ตรงแดงนี่สำคัญคือกันนี่เนาะเพราะว่ามันกลมๆแดงๆเด้
เออ <coughs> กบเนี่ยมันมา ถ้ามันเต่าก็เก่า 990ที่ไหนนี่ล่ะ
กบสองตัว
เก้า เก้าศูนย์
แต่มัน 90กับมัน290
290
แต่ว่าศูนย์เลยล่ะอยู่ในก้นนี่
990แล้วก็ 290 เนาะคุณตา
มุ่นงามบ่
มุ่นได้ที่คืนอยู่แล้วล่ะ
อืม
คือกันนะกับพี่บอกหัวโปรตีน
คืออยู่เนาะ
ค่ะ
แม่นแดงจึ่งครึ่ง
ตัวเลขของคุณตาไสว
หัวโปรตีนเฮาบาทเห็นบอกมันออกอันนั้น60นั่น
ค่ะ
บาทได้กี่คืนเอาบ่เป็น
ก็มีศูนย์คือเก่าเนาะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็ กบมันบาดก้นมันบาด ว่าหันจะมันเอ้ย
ก็เป็นสีกลมๆเนาะ
ค่ะ
ถือว่าถือโต ใส่ตัวหาเก่าแล้วล่ะ
ค่ะ
กบ ตัวนั้นมันห้องแวบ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 ห้วยมีไผจับเด้อกบนี่ว่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้ก็เลยกลับมา งวดก่อนนี่บอกงวดก่อนนี่มันห้องอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ไสล่ะกบ บาดนี้รถที่ยางไปออกจากมันหามันบ่เห็นนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันห้องอีกว่ามันอยู่ภาคลุมบ่กบแบบนี้แบบเต่าเนี่ยอยู่ภาคลุม
ค่ะ
ค่ะ
ส่องลงไปเห็นแต่หัวมันผู้โอ้ยพระจัง มันสิเอามันได้ตัวว่าแต่ว่าเฮามาได้ที่ใด
อืม ค่ะ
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 มันจกกระจกบ่ถึงนะกบ
ค่ะ
ค่ะ
นั่น
ค่ะ
เอาก็ว่ากบเป็นเก่าหัวก็เป็นหาหาเก้าเก้าหาแล้วเลขนี่ว่า
ค่ะ
มันอยู่ภาคลุมว่ามันสิเป็น เลขลางคักใส่ จังไดจะไปสื่อคนเอา
ค่ะเรื่องราวความฝันของ
โอ้ย
คุณตาสบายมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
นี่แหละกับพันเท่านั้นแหละนางเอ้ย
ค่ะ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันค่ะ
ขอบคุณค่
เอาไปเสี่ยง
ขอบคุณค่ะ
ะ
เบิ่งหาโชคมา
สำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของตาไสวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเลขฝันเห็นกบค่ะแล้วก็ฝันเห็นเต่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะตีตัวเลขเป็น34แล้วก็990 290ค่ะเลขที่เพิ่นฝันเห็นเต่านี่เพิ่นตีตัวเลขเป็น34เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าในความฝันนั้นเห็นกบนำก็เลยตีเป็น990แล้วก็290ค่ะจั่งใดก็ให้โชคให้หมาน กับตัวเลขของคุณตาไสวเนาะค่ะเนาะประจำงวด 16 ตุลาพศ 2567 ค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็สามารถวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางท้องถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกมันเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างศาลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตาสงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ